แบบนี้แปลว่ามันล้นนะครับผม ต้อง เนี่ยมันกำลังเหยียบไข่มันแท่งไข่แล้วนี่ เดี๋ยวสิจับ ออกไป กิน ใส่กัน เนี่ยแหละแล้วก็บ่เขากินบ่เป็น ผมอยู่เขาในบ้าน โอ้ย ผู้ใดเลี้ยงระวังเลือดชิดนะครับ ระวังแบบว่า พฤติกรรมเลือดชิดก็คือ เลี้ยงเขาครับไอ้พี่น้องกันแต่งงานกัน นี่นะครับ มันนี่เกิดยินด้อยขึ้นมาคันเขาเฮ็ดแบบคันเขาเลี้ยงแบบเนี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย เอาเหลือตัวผู้ตัวแม่นี่เหนียวไป มันนี่เกิด ภาวะเลือดชิดคือคือตัวที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ย มันสิบ่ใหญ่ครับเลือดแบบมันเป็นยีนเดียวกันครับ ทางแก้คือ อยู่ในไหนาเขาเนี่ยมันก็สิมีตัวผู้ตัวแม่ที่เขาแบบหาได้นะ ไปหาตัวนั้นมา มาสำหรับเอาตัวแม่เนี่ยไปผสมเป็นคอก อีกคอกหนึ่ง อาจจะบ่เกิดส่งผลหลาย ตอนที่แบบไอ้ คอกสองคอกแรกนี่นะครับ แต่ว่าโดนไปว่าได้ผมเคย เห็นฟาร์ม จิ้งหรีดหรือฟาร์มไอ้แมงสะดิ้ง เจ๊งมาแล้ว มันไม่ได้เกิดเฉพาะสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับบนคนนอกบนงัวควายอย่างเดียวแมลงคือกัน สังเกตเบียงแมงแมงเม่าอ่ะมันคือต้องบินออกมานะครับมันคือมาจับคู่ จับคู่คือหา แบบ หั่งไม้ของตัวหางอ้างอื่นอ่ะมาผสมเพื่อสิแบบ แลก เลือด นะครับการผสมพันธุ์กันไม่แล้วก็ไปจับคู่ก็ไปสร้างไว้ นั่นแหละคือ ไอ้เพราะว่าปัญหาเลือดชิดของอันนี้ของของแมลงมันมีสัญชาตญาณแบบนั้นเคลื่อนนะครับ แต่ว่าก็บ่ต้องซีเรียสหลายตอนที่เลี้ยงแรกๆแต่ว่าคันเป็นไปได้ก็จับ ไปหาจับตัวสองตัวสองตัวอันนี้ก็ บ่จักโลครับบ่ถึงสิบ สิบตัว ของปู่แม่ผมก็แค่มันเหลือมาจาก มันใส่เหยื่อเบ็ดนะ ใส่เหยื่อเบ็ดแล้วบัดนี้ มันเหลือผมก็เลยแบบ บ่ได้แม่บ่ใส่แล้วก็เลยเอามาใส่โอ่งไว้ ก็เอาอาหารมันก็แทงไข่แล้วก็มันก็เกิดลูกน้อยมาหลายเต็มไปหมด เขาก็เลยเออเดี๋ยวถ้าเลี้ยงดีก็ เบิ่งพฤติกรรมของมันก่อนเออเขาเลี้ยงได้บ่เขาเขามีเวลาพอกันนี่ก็ ขยายพันธุ์ต่อนะครับ นี่เป็นอาชีพอาชีพหนึ่ง แม่นสิบ่ได้ ท่านมีตลาดเขาก็เฮ็ดไปเรื่อยลูกค้าก็ถามหาเรื่อยๆนะครับ ถ้ามีแบบสม่ำเสมอเนาะ ครับผมนี่ก็ ศึกษาไปนำกันครับหรือ สงสัยอย่างที่คนบ่เคยเลี้ยงอะมาถามกันเลยครับว่ามันเกิดปัญหาหยังผมก็มัก ที่สิ บ่บอกมันความสำเร็จมันบ่ ต้องบอกไว้แล้วครับความรู้ที่มัน มีคุณค่ามีหลาย คุณค่าหลายสุดคือ ความผิดพลาดครับบอกต่อกัน คนเพิ่น บ่เป็นให้มีปัญหาบ่ให้เป็นผิดพลาดคือเฮา หัวเนี่ยมาใส่ลูก เอาจับไปให้แม่ ครับเรื่องนี้ครับ ผมมาแล้ว